รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี ดำเนินภารกิจภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมุ่งมั่นจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อก้าวสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยวิสัยทัศน์ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี จึงเดินหน้าอย่างจริงจัง ขับเคลื่อนการศึกษาให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ และแผนพัฒนาประเทศทุกระดับจนปรากฏผลการดำเนินงาน ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบคลุมทั้งสามด้านสำคัญ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการศึกษาเพื่อยกระดับวุฒิการศึกษาให้แก่ผู้ที่ขาดโอกาสทางการเรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบหก คน การประเมินยกระดับการศึกษา การเทียบโอนผลการศึกษา จำนวน สามสิบห้า คน การจัดการเรียน ผู้ไม่รู้หนังสือ จำนวน สามพันสี่สิบหก คน ด้านที่สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ส่งเสริมการฝึกอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจชุมชน ผ่านศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น จำนวนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า คน และการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ตลอดจนโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้า คน ตามนโยบายเรียนฟรีมีงานทำ ด้านที่สาม การเรียนรู้ตลอดชีวิต ขยายโอกาสโดยกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชุมชน รถโมบาย และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ผู้ได้รับบริการทั้งสิ้น แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คน อีกหนึ่งพันธกิจสำคัญ คือการศึกษาเพื่อความมั่นคง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี ได้ยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ในสถาบันศึกษาปอนอจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่ง และมีผู้เรียนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน ได้รับโอกาสพัฒนาอาชีพ พัฒนาสังคมและชุมชน เสริมสร้างความสมานฉันท์ และปลูกฝังคุณธรรม ควบคู่กับภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งนี้ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี เป็นสถานศึกษาที่สร้างโอกาสให้คนทุกช่วงวัย ได้เข้าถึงการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ผ่านนิทรรศการ ค่ายวิทยาศาสตร์ พัฒนาสถานศึกษา และบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ STEM for Health โดยมีผู้รับบริการทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และส่งเสริมสถานศึกษาให้เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์สาขาจำนวน สิบสอง แห่ง และมีศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนปัตตานี เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาเพื่อฝึกอบรมด้านอาชีพ ตามโครงการพระราชดำริ และเสริมสร้างความมั่นคง ทั้งในพื้นที่พิเศษ และพื้นที่ชายแดน โดยมีผู้รับบริการทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ส่งเสริมและสนับสนุนให้สกรระดับอำเภอ เป็นศูนย์พัฒนาอาชีพสาขาจำนวน สิบสอง แห่ง ตลอดปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกภารกิจของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น โปร่งใส และยึดมั่นในคุณภาพ นี่คือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากร และชุมชน ที่ร่วมแรงร่วมใจ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และลดความเหลื่อมล้ำทางการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี พร้อมก้าวไปข้างหน้า อย่างเข้มแข็ง มั่นคง เพื่อสร้างอนาคตการศึกษาไทยที่ยั่งยืน